เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าถ้าเรามีโรคประจำตัวเวลาเราไปไหว้พระเราไปขอพรไปมูเตลูถ้าเรามีโรคประจำตัวเราจะไม่ขอเรื่องเงินแต่เราจะขอให้สุขภาพของเราหายบางคนเป็นโรคไตเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคตับเป็นโรคมะเร็งเขาจะขอว่าให้เขาหายจากโรคนี้เขาจะไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเขาต้องการให้สุขภาพเขาแข็งแรงวันนี้นะคะตันเชื่อมั่นว่าถ้าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวบางคนไม่ตระหนักในการดูแลสุขภาพซึ่งแบบไม่ได้นะคะทุกวันนี้มันเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยคือเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนเราจะมีโรค NCD ต่างๆเกิดขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นวันนี้หลายๆคนจึงเห็นว่าการออกกำลังกายจากคนที่แบบไม่ออกกำลังกายเลยก็หันมาดูแลสุขภาพเพราะว่าเขามองเห็นว่าการมีสุขภาพที่ดีมันคือทำให้เราหาเงินได้มากมายแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีโรคเกิดขึ้นกับตัวเราจากที่เราต้องแบบเอาร่างกายไปหาเงินเรากลายเป็นว่าเราจะไม่มีโอกาสได้หาเงินอีกเลยและมีเงินเท่าไหร่เราก็ต้องทุ่มเทในการรักษาเพื่อนๆรู้ไหมคะเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลน่ะถ้าเราไม่มีเงินไม่มีประกันเนี่ยคือมันแบบอนาถามากเลยนะตาลไปเคยเห็นมาคือมันเป็นแบบคุณภาพชีวิตที่แย่มากๆเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่ายังไงก็ไม่อยากให้ใครหรือว่าคนที่เรารู้จักคนที่เรารักต้องเจ็บป่วยหรือว่ามีโรคประจำตัวเลยค่ะเพราะว่ามันหดหู่มากๆเลยนะคะสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ในตอนนี้ในวันที่เรายังแข็งแรงอยู่มาเริ่มดูแลสุขภาพกันเถอะค่ะเพื่อนๆถ้าเรามีตัวช่วยที่ทำให้เซลล์ของเราอ่อนเยาว์ตันเลือกนะเพราะว่าตันเชื่อมั่นว่าวันนี้ถ้าเซลล์เราอ่อนเยาว์ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงถ้าเซลล์เราแก่เราก็จะรู้สึกเหนื่อยเราจะรู้สึกอ่อนล้าเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีตัวช่วยที่ทำให้เซลล์ของเราอ่อนเยาว์ตันเลือกทานเลยไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าตันยอมที่จะเอาเงินส่วนหนึ่ง10%มาดูแลสุขภาพมาจ่ายในการดูแลสุขภาพเราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นและเราใช้ร่างกายของเราเนี่ยไปหาเงินให้มากกว่าเดิมได้นะคะวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะใส่ใจสุขภาพแล้วทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงไว้เราจะได้เอาร่างกายเนี้ยไปหาเงินให้มากกว่าเดิมได้นะคะ